Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ อยากจะมาพูดถึงการหา ยู ไอ สำหรับการพัฒนาเว็บไซต์นะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของการทำ ยู ไอ ใช่ไหมเออบางคนอาจจะขี้เกียจนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าตัวเองทำไม่สวยเลย อยากจะไปหาของที่แบบมันทำไว้แล้วเออนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาหาพวกเป็น code snippet นะครับหรือว่า ยู ไอ เอาไปใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นะครับอ่ะก็เว็บไซต์นี้นะครับชื่อว่า โค้ดเพน ดอท ไอ โอ นะครับผมอ่ะก็ใครยังไม่มีสมัครสมาชิกแนะนำให้สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ซึ่งมันก็จะมีพวกอ่าเป็น pen นะครับอ่ะในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น pen ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่มีนักพัฒนาคนอื่นๆเนี่ยเขามาพัฒนาไว้นะครับ ให้เราสามารถดูเป็นตัวอย่างเออเป็นแบบ inspiration ก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปลองแกะลองแบบฝึกฝนตามก็ได้นะครับอ่าทีนี้นะครับมาพูดถึง ยู ไอ นะเออถ้าเราอยากจะหา ยู ไอ ใช้สำหรับการพัฒนาเว็บเนี่ยเราทำยังไงอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ทุกคนอยากจะทำหน้าล็อกอินใช่ไหมเออนะครับทุกคนก็สามารถมา search CodePen นะครับหรือว่า search pen ได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นลอง search ไปดูว่าอ่าเป็น login ยู ไอ อ่ะแล้วก็ enter ไปนะครับ นี่ทุกคนก็จะเห็นว่ามีเต็มเลยเห็นไหมอ่าคือเนี้ยมันจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากๆนะครับเผื่อใครแบบขี้เกียจทำเอง คือเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะขี้เกียจเหมือนกัน ผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะเออบางทีเราก็แบบอยากจะได้เป็น ยู ไอ มาเลยนะครับผมไม่ต้องเขียนเองทั้งหมดนะครับอ่าเห็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวมายกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าผมเอาเป็น ยู ไอ อ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ login ยู ไอ นี่นะครับอ่าเราก็คลิกเข้ามาดูนะครับเห็นไหมซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีนะครับเป็นในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript เห็นไหมนะครับอ่าเราก็สามารถ copy ไปใช้งานได้เลยนะครับอ่าก็ลองมาดูนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ไปสร้างไฟล์ index นะครับ สร้าง style dot ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็สร้าง script dot เจ เอส นะครับอ่ะทีนี้ที่ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยเราก็วางโครงสร้างมา แล้วก็วางโค้ดที่เรา copy มาเมื่อกี้ลงไปนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีการใช้เป็น Bootstrap นะ ซึ่งทุกคนสามารถกดมาที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของตัว ซี เอส เอส นะ เออ ที่เขาใช้งานเห็นไหมมันจะมี stuff for head tag ตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถ copy มาได้นะครับ อ่า แล้วก็เอามาใส่ในโปรเจกต์ของเรานะครับ เห็นไหม อันเนี้ยเขาก็จะมีการใช้เป็นฟอนต์นะ เออ อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถกดมาดูในส่วนของ ซี เอส เอส ได้นะครับว่า อ่า เขาใช้เป็นอะไร อ่า เห็นไหม เขาใช้เป็น Bootstrap เห็นไหมฮะ อ่า เราก็ copy มาเลยนะครับ เราก็ลิงก์มา อ่า ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็ลิงก์วางนะครับ เป็นตัวลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ลงไปนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ Sweet Alert ด้วยเป็น ซี เอส เอส นะครับ อ่า ก็ copy มา ปึ๊บ แล้วก็วางลิงก์ลงไป จากนั้นนะครับก็มาดูในส่วนของ JavaScript นะ อ่า ก็จะเห็นว่านี่ครับ JavaScript เขาจะมีการใช้ตามนี้เลยเห็นไหมเราก็ก๊อปมาให้หมดเลย เพราะว่าอาจจะใช้งานไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้ก๊อปมานะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเขามีการใช้ Sweet Alert เวลาที่น่าจะเวลามีการกดใช่ไหมอ่ะ ลองกรอกนะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านดูอ่ะ login อ่า เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เขาให้ password น่าจะมี อ่า โอเคนะครับ ก็คือจะต้องมีเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขนะ อ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าคือหลังจากเรากด login เนี่ย มันก็จะ อ่า เป็น สี่ศูนย์สี่ นะ เพราะว่ามันไม่ได้ลิงก์ไปที่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมา นะครับ หรือว่า refresh ก็ได้ อ่ะ โหลดใหม่นะครับ โอเค หรือจริงๆเราไม่ต้องเอามาก็ได้ เพราะว่าอันนี้เขาเป็นตัวอย่างให้ดูเราเอามาแค่แบบพวก เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ ซี เอส เอส นะครับ อ่ะ ก็ copy ซี เอส เอส มานะครับ วางลงไปปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องลิงก์ในส่วนของไฟล์ ซี เอส เอส เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาด้วยไฟล์เซิร์ฟเวอร์ให้ดูปึ๊บ อ่า เห็นไหมนะครับ เราก็ได้ตัวฟอร์มนะครับ แบบนี้มาแล้ว โอเคนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าไอคอนจะใช้ไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนมาดูนะครับที่อ่า JavaScript นะ ผมรู้สึกว่า อ่ะ น่าจะต้องมีการ copy พวกนี้มาด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเขามีการใช้พวก jQuery อะไรพวกนี้ ก็มาด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็สร้าง tag script ขึ้นมา อ่ะ แล้วก็วางลงไปนะ มี ซี เอส เอส ของ Bootstrap ด้วยนะครับ โอเค ก็ copy มาให้หมดนะฮะ โอเค แล้วก็ Font Awesome อ่า ปึ๊บ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น Sweet Alert นะ อ่ะ เนี่ย คือวิธีการนำโค้ดจาก CodePen มาใช้งานนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีไอคอนมาแล้ว อ่า เห็นไหม คือเนี่ย เราสามารถเอา ยู ไอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็คือเอามาปรับแต่งตามที่เราต้องการได้ อย่างเช่น ทุกคนอาจจะไม่ชอบสีนะ เออ อย่างเช่นตรงนี้มันเป็นสีแดงใช่ไหม ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแบบฟ้าๆอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า เนี่ย แล้วก็จะมีตรงนี้ที่มันเป็น gradient นะครับผม อันนี้เอาเป็นเข้มๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีนะฮะ เอาเป็นสีฟ้า อ่ะ ลองกดเซฟดูใหม่เห็นไหมนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นตามที่เราชอบได้นะครับ โอเค แล้วก็เนี่ยจะมีบางส่วนที่เราอาจจะเปลี่ยนให้มันใหม่นะครับ อย่างเช่นสีตรงนี้ ผมไป copy ตรงนี้มาก่อน อ่ะ สีตรงนี้ นี่แหละหลักๆนะครับ ก็เวลาเราเอามาใช้เนี่ย เราก็สามารถมาปรับแต่งตามที่เราต้องการได้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยน เมื่อกี้ทำไมไม่ได้เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่ โอเคเห็นไหมนะครับ เรียบร้อยนี่เลยนะครับ ก็มันจะมีเยอะมากนะพวก ยู ไอ เนี่ย จริงๆทุกคนก็อยากได้ ยู ไอ แบบไหนเราก็ลองมา search ได้เดี๋ยวผมออกจากหน้านี้ก่อนนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะอยากได้หน้าอะไรอ่ะ อาจจะลอง search เป็น landing page นะครับ อ่ะ ลอง search มาดูนะ เนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ที่เราสามารถเอาไปแบบลองฝึกตามอะไรเงี้ยเนี่ย อันนี้คือเราก็สามารถเรียนรู้วิธีการแกะโค้ดได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองมาดูฟอร์มนี้นะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมเผื่อเราอยากได้ฟอร์มสวยๆ ไม่อยากจะเขียนเองนะครับ เนี่ยก็มันจะมีเนี่ยอย่างเช่น Bootstrap Snippet อ่าเนี่ยเราก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ นี่หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นี่แหละนะครับ เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักแหละนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ ก็อยากมาแนะนำให้รู้จักนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยคือมันเหมือนมันเป็นแบบ playground ของ front end น่ะนะครับ ก็คือเนี่ยทุกคนสามารถมาสร้างเป็น pen ของตัวเองได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวมาให้ดู profile นะครับ เนี่ยก็จะมีบางโปรเจกต์ที่เคยทำไว้นะครับ เออ เห็นไหมอ่า เนี่ย login form นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบใสๆนะ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะมา new pen นะครับ นี่ พอเราคลิกมาที่ new pen เนี่ย เราก็สามารถเขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ได้ ซึ่งมันก็สามารถเลือกเป็น ซี เอส เอส preprocessor ได้ด้วยนะ ว่าเราจะใช้เป็น less เป็น เอส ซี เอส เอส Sass Stylus Post ซี เอส เอส นะครับ หรือว่า JavaScript อย่างเงี้ยนะฮะ เราจะใช้เป็น Babel TypeScript CoffeeScript LiveScript หรือว่าอาจจะมีเป็นพวกอ่า external script อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ อ่า หรือในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ เราอยากจะใช้ Bootstrap ใช้ Tailwind อะไรเงี้ย ก็ copy ตัว link ซี ดี เอ็น มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อยากมาแนะนำนะครับ แหล่งในการหา ยู ไอ หรือว่าตัวอย่างโปรเจกต์นะครับ คือใครที่อยากจะฝึกฝนเรื่องของการเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะ ก็คือ Front End เนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ